ถ้าเกิดสมมุติว่าเราคุณเหมือนกับว่ามี time frame ที่แบบว่า สมมติคุณซื้อ Bitcoin วันนี้แล้ว คุณมี time frame ที่คุณจะขายจริงๆอ่ะในสักแบบเออหกเดือนหนึ่งปีอ่ะตอนนี้ไม่ใช่ราคาที่แย่เลย
เรื่องของการเลือกตั้งหรือว่ากระแสต่างๆมันหมดไปเนี่ยมันจะมีการปรับตัวลงมาหรือว่าอยู่ในระดับ หกหมื่น กว่าอีกไหมคะ
บอกตามตรงถ้าเกิดสมมุติว่าเราพูดถึงระยะสั้นน่ะถามว่าจะมีโอกาสที่มันเป็น feel แบบ sell on fact บ้างไหมคำตอบคือเรารู้สึกว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเป็น sell on fact ระดับหนึ่งเลย เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดสมมติดูชาร์ตมันมัน local top มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว แล้วก็ถ้าเราดูแต่ว่าถ้าเกิดถามว่าระยะยาวเนี่ยมันจะไปต่อไหมเราคิดว่ามันยังอีกยาวมันยังเรียกว่าแบบอยู่เริ่มต้นเลยระดับหนึ่งเลย อันนี้เป็นรอบของ cycle ของตัว Global Liquidity อันนี้มาจาก Cross Border Capital เป็น firm ที่ศึกษาเกี่ยวกับ stat การลงทุนในระดับหนึ่ง คือก็เขาก็ตีชาร์ตออกมาว่ารอบ liquidity จะเกิดขึ้นทุกๆ หก ปีที่มันจะขึ้นสุดลงสุด เนี่ย อันเนี้ยเราก็เห็นตอนที่ Bitcoin ขึ้นไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือมันก็ชนกับรอบที่จะพุ่งพุ่งสุดพอดี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่า liquidity ในตลาดถ้ามองตามเนี้ย cycle ของมันนะ liquidity มันจะ peak อยู่ประมาณแบบปีประมาณประมาณช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า น่าจะประมาณ คิว สาม คิว สี่ ประมาณนี้ ช่วงนั้นน่ะน่าจะเป็นช่วงที่ liquidity peak ที่สุด คิดว่าถ้าในระยะยาว Bitcoin ยังไปได้อีกเยอะ คิดว่าอย่างน้อยต้องไปแบบแสนกว่าๆ อันนี้คือขั้นต่ำเลย แล้วก็พอเวลาเราพูดถึงตัวเอ่อ Bitcoin เนี่ย คนทั่วไปเนี่ย เวลาเห็น Bitcoin ราคาไปราคาไปถูงขนาดนี้แล้วอ่ะ เราไม่สามารถดูได้ว่า Bitcoin เนี่ยมันจะถูกหรือแพงจากราคาในปัจจุบัน เช่นเราเห็นอ่ะตอนนี้มันทะลุ all time high เจ็ดหมื่น แล้ว อุ้ย Bitcoin แพงมากแล้ว เราดูอย่างนั้น <coughs> ไม่ได้ สิ่งที่เราดูคือเราเราต้องดูเอ่อ realized price ถ้าอธิบาย realized price ง่ายๆ ก็คือจริงๆ มันก็คือทฤษฎีผลประโยชน์ มันเป็นการคำนวณที่บ่งบอกว่าต้นทุนเฉลี่ยของคนในตลาดเนี่ย มันอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเทียบกับราคาตอนนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้ต้นทุนเฉลี่ยของคนในตลาดเนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน ต้องต้องบอกก่อนว่าเราเห็น สามหมื่นสามพัน เนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่า <coughs> เฮ้ย สามหมื่นสามพัน แล้วตอนนี้มัน หกหมื่นแปดพัน มันตั้งเท่านึงเลยนี่ เออ ก็ตอบแปลว่าตอนนี้มันแพงมากแล้วตั้งร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราไปดูตอนที่มัน peak จริงๆเนี่ย เนี่ย เนี่ย อันนี้คือเนี่ย
อืม
อัตราส่วนเนี่ย realized price แค่ประมาณ หมื่นสี่พัน แต่มันขึ้นไปประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ก็คือประมาณสาม ประมาณสามเท่า แต่อันนี้เพิ่งอยู่ที่เท่ากว่า ถ้าเปิด indicator อีกตัวหนึ่งที่คือ เอ็ม วี อาร์ วี เอ่อ ถ้าอธิบายในไลน์นี้มันอาจจะยาวหน่อย แต่พูดง่ายๆคือมันคือการมันคือ indicator ที่บ่งบอกว่า Bitcoin แพงหรือถูกเมื่อเทียบกับราคาต้นทุนเฉลี่ยของคนอื่นๆ ซึ่งในตอนที่มันตลาด bull จริงๆ ตอนที่รอบ global liquidity วิ่งไปสุดจริงๆเนี่ย ค่านี้จะไปอยู่ที่ประมาณสักแบบสาม มันจะอยู่ที่เกินสาม ถ้าเกินสามเนี่ยก็คือ overprice ในจุดมากๆแล้ว แต่ตอนนี้มันอยู่แค่ประมาณแบบ สองจุดศูนย์เก้า ซึ่ง สองจุดศูนย์เก้า เนี่ย พูดง่ายๆคือมันอยู่ประมาณเนี้ย อยู่ประมาณถ้าเกิดดูรอบที่แล้วก็คืออยู่ประมาณช่วงบิตบิทคอยห้าหมื่นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็น Bitcoin all time high เนี่ย เราไม่สามารถพูดได้ว่า เฮ้ย all time high มันคือ peak ยอดแล้ว เราต้องดูต้นทุนเฉลี่ยของคนทั้งตลาด เทียบอีกทีหนึ่งว่ามันถูกหรือแพง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราดูจาก indicator เนี้ย ถ้าเกิดสมมติว่าในช่วงที่ global liquidity global liquidity มัน peak สถิติมัน peak จริงๆ ราคามันต้องไปอีกอย่างน้อยก็น่าจะประมาณแบบ ถ้าเกิดสมมติ เอ็ม วี อาร์ วี สาม ตรงนี้ก็น่าจะประมาณแบบแสนพอดีแสนนิดๆ แต่ถ้าเกิดเร็วแต่ถ้าเกิดต้นทุนเฉลี่ยเพิ่มขึ้น
อาเท่ากับ
มันก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนเช่นกัน
ค่ะ เท่ากับว่าเป้าหมายที่ตามจากตัวชาร์ตเนี่ย อ่า ตัวจาก เอ็ม วี อาร์ วี เนี่ย คือเป้าหมายที่มันจะไปได้ถึง อาจจะไปได้ถึงนั่นก็คือประมาณ แสน ถูกไหมคะ?
ใช่ไปอย่างน้อยอย่างน้อยต้องไปถึงแสนเราถึงจะพูดได้ว่าเฮ้ยตอนนี้เป็น situation ที่ Bitcoin อ่ะมันเริ่มแพงจริง ๆ แล้ว อืมคือสองเนี่ยบอกตามตรงสองเนี่ยบอกตามตรงว่ามันไม่ได้แพงมันไม่ได้ถูก
อาเพราะฉะนั้น อืม
มันขึ้นอยู่กับว่าเทรนด์เป็นขาขึ้นหรือขาลง
ค่ะ
จริง ๆ ถ้าเกิดสมมุติว่าค่าสองเนี่ยถ้าเทรนด์เป็นขาลงก็ถือว่าแย่เพราะว่ามันจะลงไปแต่ว่าตอนนี้เทรนด์ liquidity ของในตลาดอะ M เงิน เอ็ม ทู global debt คือยังไงมันก็มีแต่ขึ้นกับขึ้น เพราะฉะนั้นมันจริง ๆ มันไม่ใช่แค่ Bitcoin จริงๆ มันคือสินทรัพย์เสี่ยงแทบทั้งหมดเลยทั้งหุ้นทอง เดี๋ยวถ้าในอนาคตพอที่ liquidity ไหลเข้ามาตลาดสุดท้ายพอผลตอบแทนพันธบัตรมันไม่ดีขนาดนั้น คนก็จะวิ่งมาที่สินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้น
อืม เท่ากับว่าคนที่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เข้าซื้อ ณ ตอนนี้เนี่ย อะ คน อะ พูดง่าย ๆ คนที่ตกรถเนี่ยค่ะ ตอนนี้เข้าทันไหมคะ หรือว่ารอจังหวะย่อ ตอนนี้สูงไป
ต้องบอกก่อน ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราคุณเหมือนกับว่ามี time frame ที่แบบว่า สมมติคุณซื้อ Bitcoin วันนี้แล้ว คุณมี time frame ที่คุณจะขายจริงๆอ่ะในสักแบบเออหกเดือนหนึ่งปีอ่ะตอนนี้ไม่ใช่ราคาที่แย่เลย แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณซื้อวันนี้แล้วคุณบอกว่าคุณมี
อืม
time frame ที่จะขายภายในแบบหนึ่งไม่ถึงหนึ่งเดือนหรือประมาณแบบสองสาม week เงี้ยตอนนี้ไม่ใช่ราคาที่ดีเท่าไหร่ อันนี้คือ short term เอ็ม วี อาร์ วี พูดง่ายๆคือเป็นการคำนวณต้นทุนของนักเทรดระยะสั้น คนที่ถือ Bitcoin มาต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วันว่าต้นทุนของเขาอยู่ที่เท่าไหร่ ตอนเนี้ยค่าเฉลี่ยนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ overprice อยู่ประมาณตอนเลขมันไม่อัปเดต แต่ถ้าเกิดอัปเดตน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยถามว่าเยอะไหมคำตอบคือมันถือว่าค่อนข้างเยอะมากและมีโอกาสเป็น
อืม
local top สูง ถ้าไม่ใช่เทรนที่เป็น bull run trend ที่ up เป็น up trend จริงๆ คือถ้าเกิด up trend จริงๆอ่ะมันมีโอกาสที่พวกนักเทรดระยะสั้นเนี่ย โดยเฉลี่ยแล้วเขาอาจจะได้กำไรแบบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ไปเลย แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นเทรนด์ว่าแบบมันจะเป็นแบบเทรนด์แบบพุ่งจรวดพุ่งในระยะสั้นเท่าไหร่ คือมัน local top ระดับหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าซื้อตอนนี้แล้วอีกหนึ่งเดือนน่ะก็มีโอกาสที่แบบดาวดาวสิบห้าเปอร์เซ็นต์มีไหมมี
อืม
แต่ถ้าเกิดเราถามถึงระยะยาวว่าระยะยาวเนี่ยค่าระยะยาวที่ เอ็ม วี แอล วี อยู่ที่สองเนี่ย ถือว่าเป็นราคาที่โอเคไหมก็ถือว่าเป็นราคาที่โอเคเหมือนคุณไปเก็บตอนต้นปีประมาณสักห้าหมื่น
ค่ะ ก็อาจจะอยู่ที่ เอ่อ จุดมุ่งหมายของแต่ละคนในการ เอ่อ คิดว่าจะทำกำไร อะ บางคนถ้าคิดว่าจะทำกำไรระยะสั้นมาก ๆ ในช่วงยังไม่ถึง หนึ่ง เดือนเนี่ย ช่วงนี้ก็อาจจะ เอ่อ มีราคาที่สูง แต่ถ้ามองระยะยาวไปนิดหนึ่ง หก เดือนถึง หนึ่ง ปี ก็อาจจะยังไม่ได้แพงมาก ก็ให้แต่ละคนเนี่ยใช้ นำ นำข้อมูลน่ะไปวิเคราะห์กับการลงทุนของตัวเองค่ะ